บ่ต้องเชื่อคนอื่น บ่ต้องไปพัฒนาเฮียนอื่นพัฒนาเจ้าของก่อน เชื่อตัวเจ้าของตัวเองอ่านตัวเจ้าของให้ออก
ไม่เชื่อใครเชื่อตัวเองก่อน นั่นคือคำพูดที่พ่อทัศน์กระยอมได้สรุปจากบทเรียนความผิดพลาดของชีวิตที่ผ่านมาเพราะหลงเชื่อคนอื่นมากกว่าเชื่อตนเอง
มีองค์กรเข้ามาในหมู่บ้านเขาก็ตั้งกลุ่มเกษตรที่บ่ดีบ่โซกับพวกองค์กรเพิ่นก็ว่าอ้าวเอาไหนมาเอากลุ่มเกษตรนี่ละก่อนคำว่าเกษตรนี่มันยังเป็นปัจจัยหลักของเกษตรน้ำนี่จังสิมีน้ำต้องขุดสระก็เลยพากันตั้งขุดสระเป็นกลุ่มขุดสระขึ้นขุดอยู่ 3-4 เดือนปรากฏว่าฝนตกมาพอฝนตกมาได้น้ำไหลขึ้นมาพอสมควรนี่ หาแนวมาปลูกเอาก็สิปลูกแนวเฮาบ่มีล่ะมันหยังแนวบ่มีเป็นบักเขียบักแข้งผักหอมเป็นแนวอยู่แนวกินบักฮุง เป็นข่าเป็นตะไคร้เป็นผักอีตูผักอิหยังเขาเอิ้นกันนี่ก็เอามาฝังให้มันเบิดเฮาว่าซั่นกล้วยนี่เป็นพืชที่ทนแล้งเป็นพืชที่บ่เรียกฤดูออกลูกตามเบิดทุกฤดูเลยเดือนไหนบ่ได้เรียกก็เลยมาระดมกันปลูกกล้วยทุกคนก็เลยถือกล้วยเป็นหลักก็เลยตั้งชื่อว่าโครงการปลูกกล้วยแก้จนเพื่อชุมชนเข้มแข็ง
พ่อทัศน์ในวันนี้คือเกษตรกรผู้ทำไร่นาสวนผสมที่ยึดมั่นในแนวคิดการพึ่งตนเองเป็นหลักและได้รับการยกย่องให้เป็นผู้นำคนหนึ่งของเครือข่ายแห่งการพึ่งตนเองภาคอีสาน แล้วการพึ่งตนเองที่ว่าเนี่ยพ่อทำอย่างไรล่ะครับ
อิทธิบาทสี่ว่าซั่นพระพุทธเจ้าเพิ่นให้ยาตัวนี้ยา4 เม็ด พ่อก็ถือเป็นหลักในใจไว้ว่า อิทธิบาทสี่นี่หนึ่งฉันทะวิริยะจิตตะนี่วิมังสะนี่คือหยังคนเฮาถือพระห้าองค์ จังซี่ด้วย มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระมหากษัตริย์ พระยายามตัวนี้บ่มีตัวล้อ ตัวนี้แหละตัวหลักใหญ่มันพยายามเว้นอบายมุขนี่สำคัญ บอกว่าอบายมุขนี่เป็นตัวการที่ทำให้เฮานี่เป็นหนี้เป็นสิน
และนี่แหละครับชีวิตของพ่อทัศน์กระยอมปราชญ์ชาวบ้านอาวุโสของอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นที่พวกเรารักและนับถือเป็นแบบอย่าง
บ่ต้องเชื่อคนอื่น บ่ต้องไปพัฒนาเฮียนอื่นพัฒนาเจ้าของก่อน เชื่อตัวเจ้าของตัวเองอ่านตัวเจ้าของให้ออก
นั่นคือคำพูดที่พ่อทัศน์กระยอม ปราชญ์ชาวบ้านอาวุโสแห่งจังหวัดขอนแก่น ได้สรุปบทเรียนจากความผิดพลาดของชีวิตที่ผ่านมา เพราะหลงเชื่อคนอื่นมากกว่าเชื่อตนเอง พ่อทัศน์ในวันนี้คือเกษตรกรผู้ทำไร่นาสวนผสมที่ยึดมั่นในแนวคิดการพึ่งตนเองเป็นหลัก และได้รับการยกย่องให้เป็นผู้นำคนหนึ่งของเครือข่ายแห่งการพึ่งตนเองภาคอีสาน แต่กว่าที่จะมาถึงวันนี้ได้ พ่อทัศน์ต้องผ่านอะไรมาบ้าง ก็คงต้องมาฟังจากการถ่ายทอดประสบการณ์ของวันวาน
พอเกิดมาแล้วบ่เคยเห็นพ่อเพราะว่าเป็นเขาเอิ้นกำพร้าพ่อพระก็เลยมาขอไปวัด ไปเป็นเด็กวัดพออยู่วัดอยู่ไปอยู่มากก็แต่ก่อนบ่มีโรงเรียน หาโรงเรียนยากมันเลยมาขอพวกพ่อใหญ่แม่ใหญ่บวชพอจบนะครับทีก็เลยกลับขึ้นมาอยู่บ้านมาศึกนะมาศึกที่นี่พออยู่ต่อมาเนี่ยก็เรียนหนังสือพอจบแล้วก็กลับขึ้นมาอยู่บ้านหาออกหาเลี้ยงน้ำมูน้ำพวกเลี้ยงงัวเลี้ยงควายตามธรรมชาติ ไปเลี้ยงควายนี่ปรากฏว่ามีความคิด อยากได้ลูกได้เมียไปจากบ้าน พ่อใหญ่ก็บอกว่าถ้ามึงสิเอาลูกกับเมียก่อนนี่ต้องเรียนทำ เรียนเป็นหมอยาแต่กันพ่อใหญ่ก็เฒ่าแล้ว ก็เป็นคนที่คนนับถือเรือหาก็เลยตั้งให้เป็นผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
เป็นจังไดมีหยัง
ลูกข่อยมันเจ็บท้องข่อยบ่ฮู้เฮ็ดจั่งใดผู้ใหญ่ไปซอยข่อยแหน่
เอาแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้ยซอยข่อยแน่ข่อยเก็บทอง
บ่เป็นหยังดอก
โอ้ยซอยข่อยแน่ข่อยเก็บทอง
บ่เป็นหยังดอก
โอ้ยซอยข่อยแน่ข่อยเก็บทอง
กิน3 เทื่อแล้วก็หายแล้วหายแล้วก็เลิกกินได้
เป็นผู้ใหญ่บ้านมาฮอด5-6 เดือนเนี่ยมีพวกเจ้านายเขามาบ้านมาเนี่ย บัดนี้พออาบน้ำเสร็จแล้วแต่งตัวแล้วมานั่งลงเนี่ยใช่แล้วเราพะนะเรากินน่ะ
เอาสวัสดีครับพ่อผู้ใหญ่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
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 ครับเชิญนั่ง
ครับ
โอ้ย
ผู้ใหญ่ใส่แล้วเรา นั่งคุยกันบ่มีเราจะเว้ากันฮู้เรื่องเลย แม่นบ่
แม่นอยู่ครับแม่นอยู่
บ้านผมบ่มีไผกินเหล้าหรอกครับนาย
โอ้ยบ่กินเหล้าจะเข้าสังคมได้จะได้นายบ่ฮู้จักเจ้าเด้
ครับครับ บ้านเฮามีผู้ใดเก็บเหล้าไว้บ่เจ้าไปดูดิข่อยย้านเพิ่นเครียด เชิญครับนายได้แล้วครับ
โอ้ไม่ได้ดอกเจ้าบ้านต้องกินก่อนตามธรรมเนียม
ผมกินไม่ได้ครับ
เป็นหยังกินมาได้
ผมเรียนทำ
เรียนทำนี่มันมีอยู่พูนก่อน
ไม่ได้หรอกครับโอ้
ได้เนาะ
ว่าครับมันเป็นนิสัยที่เรา รู้สึกไปว่าซั่น เดี๋ยวนี้ทำออกไปอยู่อื่นแล้วเด้เขาสิรู้สึกว่าซั่น รู้สึกแล้วซั่น พอเกษียณใน วันเลือกตั้งไม่เนี่ยต้องเอากำนันเอาผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้เลือกกัน
อ้าวผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวนี้ได้ยินข่าวว่า ตำแหน่งกำนันว่างลงนี่สมัครนำเขาจะเปียงผมว่าดีเด้คันแม่นได้นี่สมัครได้ในบ้านเฮาสิมีหน้ามีตาเด้บ้านน้อยๆจังบ้านเฮาเนี่ยคันมีกำนันน่ะ
โอ้ยไผสิเอาข่อย บ้านเฮาก็บ้านน้อยๆสู้บ้านใหญ่เขาได้หรอ
ห่วยมันบ่ยากดอกที่จะว่าบ่มีคนเรียกกันนะ บัดนี้เจ้ามีลงทุนจักหน่อยเด้อบ่ได้ยากดอกลงทุนจักหน่อยเอาเงินไปแจกบ้านต่างๆบ้านเฮานี่มันหมูอยู่ในอวยแล้วละบ่ยาก
ข้อยว่าข้อยสิสมัครกำนันกับเขาอีกเทื่อนึง เทื่อนี้กะว่าสิให้มันคักกว่าเก่า เพราะเทื่อที่แล้วเฮาแจกน้อยกว่าเขา เฮาเลยบ่ได้เป็น
เจ้าสิเอาเงินจักไสไปแจกเขา
ก็ขายที่ดินแปลงสองแปลงตัว
โอ้ยบ่ได้บ่ได้ที่นาเอาไว้เฮ็ดกิน
ห่วย อยากมีหน้ามีตา ก็ต้องกล้าลงทุนตัว
หน้าก็เบิดไห้เบิดหน้าอยู่ไปอยู่มาก็เลยว่าบ้าไปหาทำงานอยู่ทางห้วยยายขิวพุ่นเว้ยสันนิบาต ก็เลยพาลูกพาเมียไป หนีเฮียนหนีสั้นไปเฮ็ดให้ลูกผู้หนึ่งเฝ้าเฮียนแล้วก็ไปเป็นผู้ใหญ่บ้านที่นี่แหละไปอยู่2 ปีครับก็เลยมาคิดได้ กระตุ้น มาให้ว่ากันในปีรุ่นมาฮอดอดทนมาพยายามถอย